คือส่วนของลุงนิกรนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสังเกตดูนะคะ ต้นไม้พุ่มนี้นะคะ ว่ามีความสวยงดงามออร่าขนาดไหนนะคะ เรามาดูกันค่ะ อย่างนี้นะคะ คือต้นนี้นะคะก็น่าจะมีอายุ ได้เยอะอยู่นะคะ แล้วก็เราก็จะมาสังเกตที่ต้นมันนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเหมือนเป็นต้นที่เกิดมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็คือต้นที่มันแก่มาแล้วนะคะ แล้วก็แต่ว่ามันยังไม่ตายนะคะ แค่มันแก่แล้วมันก็จะ แตกหน่อออกมาใหม่นะคะ สังเกตได้ที่ไหนดูตรงนี้นะคะ ก็คือนี่นะคะ ก็คือการมันจะแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วนี่ก็คือจะเป็น หน่อที่มันอันนี้ก็แตกใหม่ค่ะ แต่ว่าอันนี้จะโตแล้วแล้วนี่ค่ะ สังเกตดู ตรงนี้ คือที่เห็นมันเหี่ยวเหี่ยวแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็คือตัวอย่าง มันไม่ได้ตายนะคะ นี่ แล้วมันก็จะเกิดการงอกใหม่ของมันขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ มันไม่มีวันตาย ถ้าเราดูแลดีนะคะ ยิ่งทำเป็นอย่างนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามันมีความงดงามอยู่ในตัวแล้ว เราก็จะทำยังไงให้มัน คงงดงามแบบนี้ไปตลอด แล้วก็จะทำยังไงให้มัน เป็นที่ จุดโฟกัสของผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ ก็ต้นนี้
เนื่องกันอยู่กับสัญชาตญาณอย่างนี้ ทีนี้ก็มาถึงเรื่อง ที่เรียกว่ากรรมกิเลสกรรมกิเลส คือศีลสี่ข้อแรก ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ สี่อย่างนี้เรียกว่ากรรมกิเลส กรรมที่ทำด้วยกิเลส หรือกรรมโดยกิเลส ข้อที่หนึ่ง ฆ่าสัตว์ มันก็เป็นเรื่องของสัญชาตญาณของความรู้สึก ถ้าว่าโดยทั่วไปต่ำลงไปโดยพื้นฐานก็สัญชาตญาณแห่งการต้องการอาหาร อย่างนี้ลิงมันก็จับปูกินลิงก็จับปูเปรี้ยวกิน มันก็เป็นการฆ่า แต่ถ้ามันไม่ใช่พื้นฐานอย่างนั้น มันก็เรื่องของการเห็นแก่ตัว เห็นแก่ประโยชน์ของตัว เห็นแก่เกียรติยศชื่อเสียงของตัว นี่คือเป็นสัญชาตญาณที่รุนแรง มันก็ฆ่าผู้อื่นได้โดยง่ายเหมือนว่าเล่น ปาณาติบาตมาจากสัญชาตญาณแห่งการเห็นแก่ตัว สัญชาตญาณแห่งการเห็นแก่ตัวเนี่ยเป็นสัญชาตญาณแม่บทเป็นที่รวบรวมแห่งสัญชาตญาณทั้งหลาย แม้ว่าชาวนาจะต้องทำนา มันก็ต้องทำด้วยความเห็นแก่ตัวอยากจะมีชีวิตของตัวอยากจะเลี้ยงตัวมันก็เป็นสัญชาตญาณ มันก็เป็นเหตุให้ทำนาอย่างนี้ ซึ่งจะต้องทำให้มีการฆ่า อยู่ในการทำนา คือว่าเมื่อไถนานั้นมันจะมีสัตว์ในรอยไถตายมากเหมือนกัน นี่ก็เลยทำปาณาติบาตโดยไม่เจตนา ฆ่าสัตว์โดยไม่เจตนา มันก็มาจากสัญชาตญาณ ทีนี้ข้อที่สองอทินนาลักทรัพย์ถือเอาสิ่งที่ผู้อื่นเจ้าของเขาไม่ได้ให้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ สัญชาตญาณ แห่ง ตัวตน หรือของตน เห็นแก่ตนพูดง่ายๆสัญชาตญาณแห่งการเห็นแก่ตน มันจึงไปลักทรัพย์ของเขามา เห็นแก่ตนจนขี้เกียจนอนจะดีกว่าไม่ทำงาน นี่ก็เห็นแก่ตนจึงได้ขี้เกียจและนอนเสียคือเห็นแก่ตน เมื่อไม่มีอะไรจะกินขึ้นมาก็ไปขโมย ก็เลยเป็น ผลที่งอกงามออกไปเพราะสัญชาตญาณ แห่งความเห็นแก่ตนสัญชาตญาณในการต้องการอาหาร หรือเทพปฏิไปขโมยเขามาบำรุงบำเรอตนมันไม่ใช่เป็นเรื่องจำเป็นนะมันก็เป็นเรื่องเดียวกันเพราะมันเห็นแก่ตน นี่ข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจาร สัญชาตญาณ แห่งความเห็นแก่ตัว ทำไป อย่างพรวดพราดอย่างรอไม่ได้อย่าง ไม่กลัวแก่ความชั่ว หรือสัญชาตญาณในการสืบพันธุ์ ที่เขาปะไว้ด้วยกามารมณ์ที่ธรรมชาติปะไว้ด้วยกามารมณ์หลงไหลในกามารมณ์ บูชากามารมณ์ ก็ทำกาเมสุมิจฉาจาร เนื่องด้วยสัญชาตญาณแห่งกามารมณ์ในการสืบพันธุ์ หรือที่จะทำกันไปเรื่องอย่างอื่นมันก็เป็นเรื่องของสัญชาตญาณ ถ้ามันโกรธมันแค้นมันจะแก้แค้นหรือมันจะสบประมาท คนนั้นคนนี้พ่อแม่ ของลูกสาว ฉุดลูกสาว